เออไปมาว่ามึงไปเอาเลย เอาว่ากูบอกเอาของกูมานะวะ โอ้ยเอามา ตัวน้องเอา ต้องเอาหลังเขาว่า
อันนี้ มี
มึงไปเส้นไปซื้อไว้ก็ไม่ได้เพราะว่ามัน
แม่กำไลแม่บุ้งแล้วก็พี่โดโด้ นี่พี่ ไมเคิลนะคะ ส่วนตัวเช่นนั้นก็ตัวเล็กนะคะตอนนั้นก็ น้องแสงจันทร์นะคะ
วันอยู่
นี่ค่ะ
รักแห้งน้ำ
น้องเล่นน้ำอย่างสนุกเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนมากเลยค่ะอยู่ที่40องศานะคะ ก็เลยต้องพาช้างมาอาบน้ำนะคะ
มาลงมาใครสิลงมาซะ มาเล่นน้ำกันนี่มา ระวังมันโน่นเวลาโน่นขามันสิเหยียบถึงนะ ให้ระวัง เอา
แม่เดี๋ยว อันนี้นะคะ
นี่
ดูนะคะ ช้างเล่นอย่างมีความสุขมากเลยนะคะควานช้างก็มีความสุขนะคะดูนะคะขนนไม่อยากจะ
ชมรมกูว่าคือกันนี่แหละฟ้าไฟย้อนจังซี่เลยนี่
แน่ ปะตะเบ้าเช้าเที่ยงเย็นมือละ3 รอบนะท่านไหมต่างกันจังหงไว้
เอา
ดูนะคะแม้แต่ควานก็ยังมีความสุขนะคะเพราะว่าอากาศร้อนนะคะท่านใดนะคะที่อยากจะมาเล่นน้ำกับช้างนะคะก็สามารถมาได้นะคะมาติดต่ออยู่ที่ 0926423356 นะคะนี่คือที่บ้านศาลาของเรานะคะช่วงนี้น่าเล่นมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ และช้างก็จะมาทุกวันนะคะอยากให้มาเล่นช่วงประมาณสัก3 โมง 4 โมงเนี่ยค่ะเพราะว่าอากาศจะร้อนนะคะเพราะว่าจะมาช่วงเช้าช่วงบ่ายเช้าก็ได้ค่ะแต่ช่วง ประมาณ10 โมงขึ้นไปนี่โหร้อนมากเลยค่ะก็ไม่อยากจะแนะนำเท่าไหร่นะคะ
เฮ้ย
นี่อากาศเย็นๆนะคะจะมาเล่นก็สนุกมากเลยค่ะ
มาวาสนาสูงเลย
เอาดูนะคะโอ้โห
แต่จังไรก็มา ดีดีมันจะมาได้ แต่พวกนี้ยาม
สุขมากมีความสุขมากเลยนะคะทั้งช้างทั้งคนนะคะไม่อยากจะขึ้นเลยค่ะ
ใจนะครับ เอา
ดูนะคะ
แต่มันลึกมันลึก นอนครับ ที่นอนแบบ นอน
ช้างก็มีความสุขควานก็มีความสุขนะคะ <laughs>
เอา อาคารนอนอาที่เอ็ดเลยนะ
มาได้นะคะ มาที่บ้านศาลาโฮมสเตย์ของเรานะคะเพจอยู่ที่ น้องสายฝนนะคะ ซึ่งคนยาวนะคะ ติดต่อมาทางเพจก็ได้นะคะ อ้าว
จำมันไว้ประจำมันไว้มันก็คือ